สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมกับผมโค้ชแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ วันนี้มาดูพรีวิวนะครับลิเวอร์พูลเจอกับเชลซีในศึก เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศนะครับมาดูความพร้อมแบบจัดเต็มกันรวมไปถึงข่าวลือ เอฟ เอส จี ยื่นคำขาดซาลาห์เนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังกันแล้วก็ข่าว เจ เค นะครับลั่นสร้างทีมแข้งเวิลด์คลาสไปสู้กับเรือใบนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันในข่าววันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับสิงห์ World of Football นะครับเพจที่มีทั้งคอนเทนต์กีฬาฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฟุตบอลไทยนะครับรวมไปถึงกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอลจากสิงห์คอร์ปอเรชั่น ก็ไปกดติดตามเพจกันได้นะครับรวมไปถึง YouTube โคตรแอ็คด้วยเดี๋ยวมี collab กันมีรายการแล้วก็มีแจกรางวัลด้วยติดตามให้ดีนะครับ รวมไปถึงรถยนต์ ซูซูกิ นะครับ Suzuki Swift Power You Up นะครับมีโปรร้อนแรงอัดให้แบบจัดเต็มตอกย้ำความนิยมกับ Eco Car คันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโปรช่วยผ่อนสูงสุดนาน สิบ เดือนหรือว่าผ่อนเริ่มต้น สามพันสามร้อยสามสิบสาม บาทหรือรับดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับสนใจก็ไปที่โชว์รูมทั่วประเทศไปดูรายละเอียดไปทดลองขับกันได้เลยนะครับแล้วก็เสื้อช่องโคตรแอ็คนะครับเหลืออีกเพียงแค่สามวันกว่าๆเท่านั้นก็จะปิดพรีออเดอร์แล้วนะครับถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมรุ่น The Ready Duo The Archota นะครับสนใจมีทั้งไซส์เด็กไซส์ผู้ใหญ่ดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าสั่งซื้อได้ที่แอดไลน์นะครับ at โคตรแอ็ค ดอท ช็อป หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาใน ไลน์ ก็ได้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้ด้วยนะฮะ มาเริ่มต้นไล่เรียงข่าวสารกันนะครับก่อนอื่นมาดูโปรแกรมการแข่งขันกันก่อนลิเวอร์พูลนะครับเตะในค่ำคืนวันเสาร์ก็คือวันนี้ นะครับในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับเกม เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศซึ่งถ่ายทอดสดนะครับทางช่อง beIN Sport หนึ่ง นะใครที่สมัครแพ็กเกจของทาง beIN ไว้ก็ดูได้ได้ตามสะดวกเลยนะครับ ทีนี้ ผู้ชี้แจงหน่อยนะครับเกี่ยวกับนัดนี้เนี่ยปกติ เราก็รู้สึกว่านัดชิงเนี่ย ถ้าเสื้อเหย้า มันสีไม่ทับกันก็ต้องใส่เสื้อเสื้อเหย้าชนกันใช่ปะเช่นลิเวอร์พูลสีแดงเชลซีสีน้ำเงิน มันก็เจอกันได้ไม่ต้องเปลี่ยนแต่ว่าเชลซีเขาไม่รู้อะไรนะเขาไปขอเปลี่ยนนะล่าสุดเว็บไซต์ทางการก็ยืนยันนะครับว่าเชลซีจะใส่ชุดเยือนสีเหลืองเจอกับลิเวอร์พูลนะฮะ ซึ่งเมื่อดูจากบทสัมภาษณ์ของโทมัสทูเคิลเนี่ยเหมือนจะให้เหตุผลไว้ว่าในอดีตที่ผ่านมาชุดเหลืองเชลซีมีเหมือนมีประวัติที่ดีกับชุดเหลืองเวลาใส่ชุดเหลืองแล้วสร้างประวัติศาสตร์ได้แชมป์อยู่บ่อยครั้งอารมณ์อารมณ์ประมาณนั้นซึ่งก็เหมือนกับว่าอยาก ถือเคล็ดอะอารมณ์เหมือนผมคิดว่าน่าจะอารมณ์ประมาณว่าถือเคล็ดนะดังนั้นก็อันนี้ก็จะเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะงงนะเอ๊ะทำไมเชลซีใส่สีเหลืองนะครับเพราะว่า เออนัดชิงลีกคัพที่ผ่านมาใส่สีน้ำเงินแล้วแพ้ลิเวอร์พูลไงอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเรื่องโชคเรื่องลางเนี่ยมันจะมีผลหรือเปล่านะฮะมันเป็นเรื่องของความเชื่อ ทีนี้ สำหรับศึกพรีเมียร์ลีก ก็มีเตะแต่ไม่ได้เตะวันเสาร์พรีเมียร์ลีกเนี่ยเตะวันอาทิตย์ถามว่าแล้วมันเกี่ยวกับลิเวอร์พูลยังไงคือ คู่วันอาทิตย์เนี่ยเตะกันเพียบเลยแต่มีแมนซิตี้เตะด้วยแมนซิตี้เจอกับเวสต์แฮมนะครับในเวลาสองทุ่มของวันอาทิตย์ดังนั้น มันสำคัญที่ว่า วันอาทิตย์เราก็ต้องมาลุ้นกันว่าแมนซิตี้กับเวสต์แฮมจะเป็นยังไงถ้าแมนซิตี้ถล่มเวสต์แฮมได้ผมว่าจบ จบแบบจบแบบจริงๆเพราะว่าลูกได้เสียไม่น่าตามทันน่าจะโดนทิ้งห่างออกไปเยอะมากแต่ถ้าเวสต์แฮม สร้างปาฏิหาริย์หยุดซิตี้ให้หน่อยมันก็จะทำให้เราต้องกลับมา จริงจังกับพรีเมียร์ลีกอีกทีหนึ่งเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเกมนัดนี้แหละซิตี้เป็นตัวกำหนดทิศทิศทาง นะครับ นะก็จะประมาณนี้ ทีนี้นะฮะมาดูกันที่ นัดนี้แหละฮะนะครับมาดูกันที่ head to head กันหน่อย ในปีนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเจอกับเชลซีไปแล้วสามครั้ง ในลีกเนี่ยเจอกันสองครั้งเสมอ หนึ่งหนึ่ง กับเสมอ สองสอง แล้วก็ในลีกครับอย่างที่เราทราบกันเสมอในเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบนาที ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ในช่วง ยิงดวลจุดโทษนะครับลิเวอร์พูลชนะไป สิบเอ็ดต่อสิบ โอ้โหเป็นอะไรที่เจอกันและสูสีตลอดปีนี้กินกันไม่ลงนะ ทีนี้ฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนะครับล่าสุดเนี่ยเชลซีเพิ่งชนะลีดมา สามศูนย์ นะครับแล้วก็ถ้านับเป็นหกเกมหลังสุดเชลซีชนะสอง เสมอสองแพ้สองเรียกได้ว่าฟอร์มการเล่นก็แกว่งไปแกว่งมาส่วนลิเวอร์พูลเราเนี่ยฟอร์มการเล่นค่อนข้างดีฮะสิบห้าเกมหลังสุดทุกรายการไม่แพ้ใคร นะ ก็จะประมาณนี้สำหรับฟอร์มการเล่น จากฟอร์มการเล่นครับมาดู ความพร้อมของทั้งสองทีมกันหน่อยฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยก็มีแค่คนเดียวครับที่จะพลาดนัดนี้นะเจอร์เก้นคล็อป confirm ว่าฟาบินโญ่ ไม่พร้อมสำหรับนัดนี้ นะแต่ว่าอันนี้คล็อปแกอัปเดตแล้วคือจากเมื่อวานเนี่ย คำพูดของคล็อปเมื่อวันพฤหัสบดีคล็อปบอกว่าน่าจะทันนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับเรอัลมาดริดน่าจะนะแต่มาวันนี้คล็อปเปลี่ยนคำพูดเลยคล็อปใช้คำว่าทัน set to be fit เลยแบบว่าก็ก็คือยังไงก็ทันก็คืออารมณ์เหมือนว่าฟาบินโญ่ไม่ได้เจ็บอะไรหนักมากมายดังนั้น ให้รอดูติดตามอัปเดตกันไปเรื่อยๆบางทีเกมลีกนัดสุดท้ายกับวูฟแฮมตันดีไม่ดีอาจทันด้วยอันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีเล็กๆแล้วกัน ที่อย่างน้อย ฟาบินโญ่จะกลับมาช่วยในนัดท้ายๆได้ทันแต่นัดนี้ก็ก็ให้เราทำใจว่าไม่ทันไป นะฮะนัดที่เจอกับเชลซีเนี่ยทำใจไว้ก่อนว่าไม่ทันต้องใช้เฮนโดเล่นไปก่อน ส่วนฝั่งเชลซีนะครับก็มีข่าวดีเหมือนกันครับทางฝั่งเชลซีเนี่ยก็คือโทมัสทูเคิล confirm นะครับว่า เออตอนแรกที่ โควาซิชเนี่ยโดนแดเนียลเจมส์เสียบใส่มาเนี่ยเหมือนมีอาการบวมหนักมากเจ็บแล้วก็ปวดเจ็บปวดหนักพอสมควรแต่ไปมาๆพอผ่านไปวันสองวันเออสแกนอาการบาดเจ็บแล้วดีขึ้นทำให้ทีมแพทย์ไฟเขียวว่าอ่าวันศุกร์ วันศุกร์เนี่ยโควาซิชซ้อมได้ ดังนั้นโควาซิชมีลุ้นที่จะเช็คฟิตเหมือนกันนะเช็คฟิตว่าจะทันลงเล่นเกมเจอลิเวอร์พูลหรือไม่อย่างน้อยอาจจะมีชื่อสำรองก็ได้ ส่วนเอ็นโกโลกองเต้เนี่ย ก็ โทมัสทูเคิลก็บอกว่าต้องพยายามส่งลงเหมือนกันเพราะว่า เป็นแข้งคนสำคัญเพิ่งหายเจ็บกลับมาเพิ่งซ้อมได้นี่แหละวันสองวันเหมือนกันแต่ว่า อาจจะต้องเขาเรียกว่าเข็นลงเพราะว่ามันเป็นเกมนัดชิงอ่ะ นะดังนั้นเขาทูเคิลเขากำลังพิจารณาอยู่ว่าจะเข็นโควาซิชแล้วก็กองเต้ลงทั้งคู่เลยหรือเปล่านะครับทีนี้มาดูรายชื่อสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดจากทั้งจากเว็บไซต์ WhoScored นะครับทั้งสองทีมนะครับเริ่มต้นกันที่ฝั่งเชลซีก่อนก็ได้นะครับ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับระบบเก่งของพวกเขานะก็เมนดี้เฝ้าเสานะครับสามเซนเตอร์แบ็กนะครับใช้เป็นรูดิเกอร์ซิวาแล้วก็อัปริโกเอต้า แบ็กสองข้างวิงแบ็กสองข้างนะครับเป็นอลอนโซกับเจมส์ส่วนคู่มิดฟิลด์เนี่ย WhoScored เขาเดาว่าเป็นจอร์จินโญ่กับลอฟตัสชีกนะแต่เท่าที่ถ้าผมอ่านอ่านใจทูเคิลนะผมว่ากองเต้น่าจะถูก ถูกเข็นลงลอฟตัสชีกเนี่ยนั่ง ส่วนโควาซิชเนี่ยต้องดูความฟิตอีกทีนึงอาจจะทันก็ได้ดีไม่ดีอาจจะเป็นโควาซิชคู่กองเต้เลยแต่ถ้าเอายืนพื้นก่อนอาจจะเป็นกองเต้กับจอร์จินโญ่ก่อนแล้วก็โควาซิชเป็นตัวสำรองเอาไว้เปลี่ยนเกม นะครับส่วนสามแนวรุกเนี่ย WhoScored คาดว่าเป็นพูลิซิชเมสันเมาส์แล้วก็ลูกากูที่กำลังยิงได้สองนัดติดเนี่ยน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเขาเชื่อแบบนั้น ส่วนฝั่งลิเวอร์พูลนะครับ สี่ สาม สาม นะครับอาริซงเบเกอร์เฝ้าเสานะครับคู่เซนเตอร์เขาเดาว่าเป็นมาติปกับฟันไดแบ็กซ้ายขวาเป็นอาโนกับโรเบิร์ตสันสามมิดฟิลด์ครับแน่นอนเฮนโดต้องเล่นเป็นตัวต่ำสุดครับก็คือหมายเลขหก นะส่วนขนาบข้างไปด้วยเกอิต้าแล้วก็ตีอาโกอาคันทาร่าสามแนวรุกใช้เป็นซาร่ามาเน่ดิอาสนะครับสามคนที่ น่าจะเป็นสามตัวที่ ลงตัวที่สุดสำหรับแนวรุกของเรา นี่ก็คือรายชื่อสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดเพื่อนๆอยากให้ทีมจัดแบบไหนอะไรยังไงก็ลองแสดงความเห็นเข้ามาทีเนี้ยผมมีบทสัมภาษณ์ของคล็อปมาฝากเพื่อนๆเพิ่มเติมด้วย นะครับ ก็ ไปเริ่มต้นกันทีละประเด็นแล้วกันนะ ผมอยากให้เพื่อนๆฟัง มีบางประเด็นที่ผมรู้สึกว่าเรา จะทำให้เรายิ่งรักเจอร์เก้นคล็อปขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะ เอ่ออันแรกก่อนเจอร์เก้นคล็อปก็พยายามบอกแฟนบอลแล้วก็บอกทุกคนว่าให้พยายาม enjoy ใน moment นี้เข้าไว้ ไอการได้ลุ้นแชมป์ลุ้นความสำเร็จในหลายๆรายการในปีนี้ เราต้อง enjoy กับมันเราพยายามสร้าง moment ดีๆคล็อปบอกนะในการลุ้นแชมป์ถ้าเกิดว่าใครไม่สนุกไปด้วยกับเราเราก็ช่วยไม่ได้ในซีซั่นนี้เนี่ยลูกทีมของผมทำผลงานกันได้อย่างสม่ำเสมอพวกเขาบ้าคลั่งมาก ผมดีใจมากๆนะที่มีผู้คนมากมายที่เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางพวกเขาคือเหตุผลหลักในการเดินทางครั้งนี้ นะ ประเด็นต่อมานะครับเจนเขาบอกว่าที่ผ่านมามันไม่ใช่ว่าผมไม่จริงจังกับ เอฟ เอ คัพ ผมก็อยากเข้าชิง เอฟ เอ คัพผมก็อยากเข้าชิงลีกครับอยากเข้าชิงบอลถ้วยในประเทศ นะพยายามอย่างสุดความสามารถแต่ที่ผ่านมามันพลาดมันเข้ารอบไม่ได้ มันไปรอบลึกไม่ได้ด้วยเหตุผลที่แตกต่างกันไปหนึ่งในเหตุผลหลักคล็อปยอมรับเลยว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้มีขุมกำลังที่ดีพอที่จะหมุนเวียนได้ คือมันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะส่งตัวจริงทุกนัดทุกนัดทุกนัดแม้กระทั่งบอลถ้วย พอบอลถ้วยเรา rotation ปุ๊บคุณภาพสำรองเราไม่ได้ก็จะตกรอบแต่ตอนเนี้ยเออมันเป็นหนึ่งในปีที่คล็อปบอกว่าขุมกำลังสำรองเราพอ ขุมกำลังสำรองเราสามารถผ่านทะลุด่าน ได้ในรอบแรกๆมาก็เลยมาถึงรอบชิงได้ อืม นะฮะก็ happy ที่มีทีมที่ดีในตอนนี้เจคล็อปบอกนะครับ นะอ่ะทีนี้มาดูประเด็นนี้กันครับประเด็นนี้เนี่ยจะทำให้เรารักเจอร์เก้นคล็อป ใครที่รักอยู่แล้วอาจจะรักมากขึ้นไปอีกนะฮะคล็อปสัมภาษณ์ถึงประเด็นที่ว่าการที่เขาเลือกต่อสัญญากับลิเวอร์พูลแล้วก็ที่ผ่านมาเขาไม่ยอมรับข้อเสนอจากทีมไหนเลยในระหว่างที่มีสัญญากับลิเวอร์พูลเพราะอะไร นะครับเจนเขาบอกว่า อ่ะผมขอตั้งคำถามกับพวกคุณนะ มีสโมสรไหนบ้างที่ผมควรไปเพื่อมีสถานการณ์ที่แตกต่างจากลิเวอร์พูล บอกผมสิ บางทีเนี่ยผมอาจ อาจจะมีไอเดียนึงอย่างเช่นโทรไปถามเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเลยเป๊ปเฮ้ย เบื่อหรือยังกับแมนซิตี้ได้แชมป์ได้ได้ได้แชมป์จนเบื่อหรือยัง ถ้าเบื่อแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปคุมทีมทีมแทนเองแล้วกัน นะซึ่งไอเดียนี้เนี่ยคล็อปบอกว่ามันไม่ work ผมไม่ต้องการแบบนั้น ผมไม่ต้องการแบบนี้หรือเอาจริงๆอันนี้คล็อปเล่าให้ฟังนะครับว่า มีบาเยิร์นมิวนิกครับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยได้มีการยื่นข้อเสนอเข้ามา สองถึงสาม ครั้ง ซึ่ง ถ้าผมตอบรับข้อเสนอไปเนี่ยไปอยู่กับบาเยิร์นนะ เชื่อว่าผมก็คงจะมีแชมป์ติดตัวอีกมากมายมากกว่านี้แต่ผมไม่เอา ผมมีสัญญากับลิเวอร์พูลผมเคารพตรงนี้ โลกของเราเนี่ยมันไม่ได้เต็มไปด้วยเพียงแต่ผู้ชนะอย่างเดียว มันไม่ใช่ว่าจะต้องมีแต่ผู้ชนะผู้ชนะผู้ชนะแต่โลกของเรามันน่าจะเต็มไปด้วยของผู้ที่ต้องการทดลองผู้ที่ต้องการลองทำอะไรบางอย่าง ดังนั้นผมจึงขอลองทำด้วยตัวเองและผมอยากจะชนะกับ ทีมอื่นๆบ้างคำว่าทีมอื่นๆของเขาก็คือหมายถึงเนี่ย สร้างอะไรด้วยตัวเองชนะกับลิเวอร์พูล ซึ่งเขาบอกว่า happy มากกว่า การที่พาลิเวอร์พูลเป็นแชมป์เนี่ย happy มากกว่าไปทีมที่แบบอย่างบาเยิร์นได้แชมป์ไปแมนซิตี้ได้แชมป์ มันไม่ happy เท่ากับการคุมลิเวอร์พูลได้แชมป์ โอ้โห ใจแกคือมอบให้กับลิเวอร์พูลแบบเต็มเต็ม ไม่รักเจอร์เก้นคล็อปผมก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องไปรักใครแล้วล่ะนะครับ อีกเรื่องนึงที่นำมาฝากกันแล้วกันอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเป็นเรื่องเกี่ยวกับถูกถามอย่างเงี้ยคือคล็อปถูกถามสามรอบแล้วนะเกี่ยวกับเรื่องแมนซิตี้เซ็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เนี่ยว่าคุณรู้สึกแบบกังวลบ้างไหม นะคล็อปบอกว่า ในโลกของฟุตบอลเนี่ย บางครั้งอ่ะมันก็มีเหมือนกันไอ้เกมเกมนึงที่มันแบบมันจะมีผู้เล่นมหัศจรรย์ที่แบบ สามารถตัดสินเกมได้เพียงแค่คนเดียว เออแบบไอคนคนนี้มันสร้างความแตกต่างตัดสินเกมได้ มันก็มีบางเกมเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่นะครับหลายๆครั้ง เกมมันตัดสินด้วยการเล่นคุณภาพเป็นทีมมากกว่า ซึ่งที่ผ่านมาเราทำงานกันเป็นทีมได้อย่าง work มากๆและเราเองก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าทีมอื่นเราเองก็มีแข้งระดับโลกอยู่ในทีมเนี่ยคล็อปบอกเลยนะ เรามีแข้งระดับโลกอยู่ในทีมเหมือนกันเรามีหลายคนเลย และในอนาคตเราก็จะมีแข้ง World Class เพิ่มอีก ท่อนเนี้ยคำว่าในอนาคตเราจะมี แข้ง World Class เพิ่มอีกเนี่ย นะ we can have world class player we do have world class player and we will have world class player in the future เนี่ย ท่อนนี้หมายความว่าคล็อปก็คงยึดมั่นในแนวทางเดิมว่าเดี๋ยวเราก็จะซื้อใครเข้ามาอีกก็ตามเนี่ย เราจะซื้อเข้ามาแล้วเราก็จะปั้นให้คนเหล่านั้นเป็นนักเตะ world class ได้อีกเราก็มีแนวทางของเราไงดังนั้น ผมไม่ได้สนใจคล็อปบอกว่าผมไม่ได้สนใจว่าเฮ้ยใครจะย้ายไปทีมนู้นใครจะย้ายไปทีมนี้ไม่ได้สนใจสนใจแต่ว่าเราจะสร้างอะไรกันได้ขึ้นมามากกว่า ผมคงไม่มานั่งคิดหรอกว่าเฮ้ย โอ้คนนู้นไปทีมนู้นว่ะคนนี้ไปทีมนี้ว่ะนะ สิ่งที่ผมพยายามก็คือผมพยายามรั้งนักเตะคนสำคัญของทีมเอาไว้ก็พอแล้วแน่นอนว่าผมเคยผ่านประสบการณ์การโดนโดนสอยนักเตะไปอะตอนอยู่เยอรมันเนี่ยผมโดนบ่อยมากโดนทีม บางทีมที่ ก็เขาก็ไม่ได้เกินถึงนะแต่ก็คือบาเยิร์นนั่นแหละบาเยิร์นเรอัลมาดริดอะไรพวกนี้นะชอบสอยนักเตะคล็อปเมื่อก่อนเนี่ยตอนอยู่ดอร์ทมุนด์นะซึ่งมันไม่ใช่เรื่องดีหรอก เพราะการที่โดนคู่แข่งสอยนักเตะในทีมไปแปลว่าคู่คู่แข่งเนี่ย แข็งแกร่งขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เราถ้าโดน โดนเอาตัวหลักไป จะอ่อนลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น สิ่งสำคัญคือขอแค่ อ่ะไม่มีใครมาสนไม่มีใครมาเอานักเตะคนสำคัญของเราไปแค่นี้ก็พอใจแล้วผมสนใจแค่สิ่งนี้ นะ ให้ผมแล้วก็ทีมได้ลองทำอะไรบางอย่างเถอะ นั่นนะ นี่นะฮะอันนี้คือ หนึ่งในเรื่องที่พาดหัวแล้วผมนำมาฝากเพื่อนๆผมว่ามันเป็นบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ นะทีนี้เนี่ย ยังมี ข่าวสารอื่นๆที่นำมาฝากเพิ่มเติมโดยเฉพาะเรื่องราวของโมซาลาห์ด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยใครที่อยากไปดูบอลนัดชิงนะครับ อย่าลืมไปกับทางเรียวแฟนได้นะครับเรียวแฟนทราเวลนะครับทั้งดูบอลแล้วก็เที่ยวด้วยที่ประเทศฝรั่งเศสกรุงปารีสนะครับ สามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับก็สนใจไปจับจองพื้นที่ไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แอดไลน์เบอร์โทรตามที่ในภาพของทางเรียวแฟนเลยนะครับเห็นไหมมุมขวา มุมซ้ายล่างนะแล้วก็พรีเมียมคลาสพิซซ่านะครับนิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้งสี่ร้อยปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพเนี่ยมี สาขาใหม่แล้วด้วย เห็นไหมมีสาขาที่ราชพฤกษ์เปิดแล้วด้วยนะครับ แล้วก็สาขาที่ต่างจังหวัดที่นครปฐมก็มีอีกหนึ่งสาขาด้วยรวมแล้วตอนนี้เก้าสาขาเข้าไปแล้ว โอ้โหนะครับโทรสั่ง Delivery ได้เลยนะครับศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า ห้า การันตีความอร่อยนะครับ อ่ะ มาดูกันที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์กันนะครับคือมีคนถามกันเข้ามาเยอะมากจริงๆผม stream เกมเมื่อเมื่อเย็นวานนี้แล้วก็คนถามเข้ามาเฮ้ยไปเห็นข่าวมาว่า เอฟ เอส จี แตกหักกับซาลาห์อะไรเนี่ยนะ อ่ะผมก็ไปหาต้นตอมาให้แล้วผมสัญญาไว้แล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนี่แหละ คือไอ้คำว่า เอฟ เอส จี แตกหักกับซาลาห์เนี่ยผมว่ามันดูจะเป็นการพาดหัวที่ พาดหัวภาษาไทยที่อาจจะหวือหวา clickbait ไปนิดนึงนะ เพราะในความจริงแล้วอ่ะ มันไม่ได้แตกหักหรอกแต่ผมว่ามันน่าจะเป็นการยื่นคำขาดมากกว่ามันไม่ใช่แตกหักคำว่าแตกหักคือการทะเลาะกันจะเข้าใจปะ ความหมายเนี่ยคือมันกลายเป็นว่า บางทีพาดหัวมันก็จะเวอร์วังไปหน่อยบางทีนะอ่ะแต่ทีนี้อ่ะผมจะเล่าให้ฟังคือ แหล่งข่าวที่มาเนี่ยมาจากคนที่ชื่อว่าแกรมไบลี่นะครับเป็นนักข่าวสายตลาดซื้อขาย เขา จัดรายการ Talking Transfer Talk นะฮะ นะ ก็เป็นพอดแคสต์เป็นแบบคุยกันระหว่างพวกนักข่าวนักนักจัดรายการด้วยกันพวก เนี่ยผมก็ไม่รู้จักนะมีสกอตซอนเดอร์มีโทวี่คุดเวิร์ธแล้วก็มีแกมไบลี่ซึ่งผมรู้จักแต่แกมไบลี่นี่แหละ แกมไบลี่เป็นนักข่าวนะฮะ สายฟุตบอลตลาดของ เก้าสิบ มิลเว็บไซต์หนึ่ง แล้วก็มีเขียนให้ทีมทอล์กด้วย แล้วก็มีเขียนให้กับ Anfield Watch ด้วย เรียกได้ว่าก็เป็นนักข่าวอาวุโส ที่มีชื่อเสียงระดับหนึ่ง ผมย้ำนะครับว่าไม่ใช่ tier หนึ่งไม่ใช่คนที่สามารถฟังแล้วสามารถเชื่อได้แบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นแต่ก็อ่าสำหรับผม ห้าสิบ ห้าสิบอ่ะแกก็มีมูลมีอะไรของแกเหมือนกัน ห้าสิบ ห้าสิบ เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งไว้ก่อนใช้วิจารณญาณสูงๆนะครับโดยแกพูดในรายการพอดแคสต์นะครับถึงสถานการณ์สัญญาของนักเตะลิเวอร์พูลนั่นก็คือซาร่ากับมาเน่ไว้อย่างน่าสนใจเลย แกบอกนะครับว่า เขารู้สึกว่าซาร่า อาจจะเป็นคนที่ทำตัวเอง สิ่งที่ซาร่าทำก็คือจะทำให้ตัวเองสุดท้ายต้อง ไม่ได้สัญญาแล้วก็อาจจะต้องแยกย้ายกับลิเวอร์พูลเพราะว่า สิ่งที่เขาเรียกร้องนั่นแหละ สิ่งที่ซาร่าเรียกร้องมันคือค่าเหนื่อยมหาศาลและถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามาเน่สุดท้ายได้สัญญาฉบับใหม่ก่อนซาร่า นะ อาจจะเป็นซาร่านี่แหละจะต้องเก็บกระเป๋าออกไปหรือไม่ได้สัญญา จากข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ย เอฟ เอส จี บอกกับซาร่า ว่าเฮ้ยซาร่า ถ้าตัวเองนะต้องการค่าเหนื่อยถึง สี่แสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ย้ำ ถ้าตัวเองต้องการค่าเหนื่อยถึง สี่แสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ให้ไปรับกับที่อื่นเถอะ ไปเลยไปรับกับที่ไหนก็ได้ที่คุณคิดว่าเขาจ่ายไหวเราจ่ายไม่ไหว แกไบลี่เขาได้ข้อมูลตรงนี้มาจากไหนไม่รู้นะแต่เท่าที่ผมรู้คือแกไบลี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่สายลิเวอร์พูลโดยตรงอะแต่เขาคงหาแหล่งข่าวจากไหนของเขามาเอาเป็นว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ฟังหูไว้หูฟังไว้เป็นสีสันแล้วกัน นะอย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อขนาดนั้น มันไม่ได้ออกมาจากปากนักข่าวสายหงส์ตัวพ่อตัวแม่ของเราไม่ได้ออกมาจากนักข่าวคนดังอย่างโรมาโน่หรือนักข่าวที่มันน่าเชื่อถือกว่านี้ เราก็ยังไม่สามารถฟันธงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อันเนี้ยฟังแล้วก็วิเคราะห์กันเอาเองโดยส่วนตัวผม ผมก็เชื่อแค่สัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผมเผื่อใจไว้ว่า มันมันดูแบบว่า ไม่ถ้าคือถ้าเขาเขาเซียนขนาดว่าไปรู้วงในขนาดนั้นนะและถ้าเขาเซียนแม่นขนาดนั้นนะเขาดังไปนานแล้ว เขาคงเป็นนักข่าวที่มีแต่แบบโอ้โหคนติดตามเพียบแล้วนี่ใน Twitter คนติดตามแค่ เจ็ดหมื่น เองถูกไหม อืมทีนี้มาดูกันที่ ฟลอเรียน แพทเทนเบิร์กนะครับฟลอเรียน แพทเทนเบิร์กนะฮะก็เป็นนักข่าวสายฟุตบอลเยอรมัน จำได้ไหมฮะที่ผมเคยนำรายงานว่าเอาฟลอเรียน แพทเทนเบิร์กของสกายสปอร์ตเนี่ยบอกว่า บาเยิร์นคุยกับมาเน่ คุยไปเบื้องต้นไปแล้วคุยกับเอเย่นของมาเน่ไปแล้ว จำได้ไหมเมื่อหลายวันก่อน และจากนั้นเนี่ยไอ้เจ้าคริสเตียนฟอลส์ นักข่าวสายเยอรมันอีกคนนึงออกมาขัดขาขัดแข้งขัดขากันว่าไม่จริงไม่ได้ไปคุย นะไปคุยกับคอนนาดไลเมอร์มากกว่าเอเย่นเป็นสังกัดเดียวกับมาเน่นี่แหละ อ่ะแล้วออกมาขัดขากันเองนะแต่วันนี้ฮะ วันนี้ แพทเทนฟลอเรนแพทเทนเบิร์กครับนักข่าว tier หนึ่งเหมือนกันก็คนเดิมเลยนะ แกก็ยังยืนยันคำเดิมว่า สิ่งที่ผมเคยรายงานไปก่อนหน้านี้มันคือเรื่องจริงผมขอ confirm ย้ำอีกทีนึงว่าซาลิฮาน ซาลิฮามิซิตเนี่ยผอ.กีฬาของบาเยิร์นเนี่ยอยากได้อยากได้มาเน่จริงๆ ต้องการมาเน่มากๆในตลาดซัมเมอร์นี้นาเกลมันเองกุนซือของบาเยิร์นเองก็รับทราบถึงแผนการนี้แล้ว สโมสรนี่คือความลับระดับขั้นสุดภายในสโมสรที่เราทราบมา การพูดคุยเบื้องต้น First Talk ขั้นแรก คุยไปแล้วก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังเขาย้ำ confirm คำเดิม นะส่วนคริสเตียนฟอสบอกว่า กลับลำแล้วครับจากวันก่อน not true ออกมาขัดแข้งขัดขา ฟลอเรนแพทเทนเบิร์กวันนี้คริสเตียนฟอสออกมาบอกว่า now true คือแบบตอนนี้ถูกต้องแล้ว หลังจากที่เราได้รับแจ้งข้อมูลข่าวสารว่าโรเบิร์ตเดวานดอฟสกี้เนี่ยจะไม่ต่อสัญญากับบาเยิร์นเราก็ได้ข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมในแง่ที่ว่า ผู้บริหารของบาเยิร์นเนี่ยไปคุยกับเอเย่นของมาเน่จริงๆและเอเย่นของมาเน่ก็เป็นเอเย่นคนเดียวกับซาซ่าคาราชิต กองหน้าของสตุตการ์ดด้วย ก็คือทีเนี้ยกลับลำมามาบอกว่าจริงแล้วว่าคุยทั้งอาจจะคุยเผื่อทั้งมาเน่แล้วก็เผื่อทั้งซาซ่าคาราชิตด้วย อ่ะ ดังนั้นเนี่ยผมสรุปผมว่าแหล่งข่าวทั้งสองแหล่งตอนนี้มันตรงกันละ ทั้งของคริสเตียนฟอสหัวหน้านักข่าวบิลแล้วก็แพนเทนเบิร์กสกายสปอร์ตเยอรมนีน่าเชื่อถือแน่นอน ถ้าให้ผมวิเคราะห์นะครับเพื่อนๆคือ ไม่แปลกนะที่มาเน่จะหา ทางหนีทีไล่เอาไว้บ้าง ผมว่ามาเน่ก็อยากต่อสัญญากับลิเวอร์พูลแต่เพื่อนๆต้องมองแบบนี้ครับสัญญาเขาเหลือปีเดียวแล้วถ้าเขาคุยกับลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้ และสมมติลิเวอร์พูลไม่ให้ค่าเหนื่อยตามที่เขาต้องการ ถ้าเขามองว่าตัวเขาอยากไปหาความท้าทายใหม่จริงๆเขาก็ต้องให้เอเย่นของเขาเนี่ยไปคุยกับทีมอื่นเผื่อไว้ด้วยซึ่งบาเยิร์นก็ถือว่าเป็นหนึ่งในทีมที่ ถ้ามาเน่ย้ายไปมันก็เป็นความท้าทายใหม่ที่ดีเลยถูกไหม ดังนั้นก็ ให้ให้เข้าใจว่ามาเน่ก็คงหาทางหนีทีไล่เอาไว้แต่เบื้องต้นมาเน่จะคุยสัญญากับลิเวอร์พูลก่อน หลังจบซีซั่นนี้ก็คือในซัมเมอร์นี้ นะครับ confirm ตรงกันประมาณนี้นะ ส่วนนัทฟิลิปเอาสั้นๆแล้วกันนัทฟิลิปเนี่ยก็ อยากที่จะ อยู่กับบอร์นมัธต่อ หมายว่าตอนนี้ไปยืมตัวเนี่ยติดใจและได้เล่น ต่อเนื่องติดใจอยากจะ ย้ายขาดในอนาคตนะอยากจะอยู่กับบอร์นมัธต่อแต่ทีเนี้ยต้องมาดูว่าเบอร์ลี่จะมีตังจ่ายค่าตัวไหมเพราะว่าล่าสุดเท่าที่ผมไปอ่านในลิเวอร์พูลเอ็กโคมาด้วยเอ็กโค อ่า confirm จุดยืนของสโมสรนะครับไปถามแหล่งข่าวมาเขาบอกว่า สโมสร confirm ว่าตั้งค่าตัวแนทฟิลิปเอาไว้ที่ขั้นต่ำสิบห้าล้าน ต้องมาดูว่าบอร์นมัธจะมีตังจ่ายไหมแล้วก็ลิเวอร์พูลเอ็กโคเชื่อว่า จะมีหลายสโมสรที่ให้ความสนใจแนทฟิลิปมากยิ่งขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้นะก็คือสโมสรลิเวอร์พูลไม่ยอมขายแบบถูกๆตัวเธอนั่นเองสำหรับแนทฟิลิปนะฮะ ในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ นะ แล้วก็จูดเบลลิงแฮมครับ หลายคนยังมีพิมพ์ถึงจูดเบลลิงแฮมมาเรื่อยๆอ่ะผมก็ต้องพยายามเอาพวกข้อมูลเหล่านี้มา confirm ให้ฟังจูดเบลลิงแฮม confirm ครับพูดกับสื่อเลยฮะว่าผมจะอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต่อไปในซีซั่นหน้าผมพร้อมแล้ว อนาคตของผมอย่างเดียวคือเกมถัดไปที่ผมจะเล่นกับดอร์ทมุนด์เท่านั้น เห็นไหมสิ่งที่ผมเคยรายงานก่อนนี้ทั้งหมดดอร์ทมุนด์ไม่ต้องการปล่อยเบลลิงแฮมและเบลลิงแฮมก็ไม่ต้องการย้ายออกจากดอร์ทมุนด์ดังนั้นคนที่บอกว่าทำไมลิเวอร์พูลไม่ไปซื้อเบลลิงแฮม คือไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวเรื่องเงินก็ก็ว่าเป็นอุปสรรคแล้วนะ เรื่องที่ว่าเขายังไม่อยากย้ายในซัมเมอร์นี้ด้วยมันก็เป็นอีกหนึ่งอุปสรรคด้วยเช่นกัน นะครับก็ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจบเกมนัดชิงชนะเลิศมาเจอกันที่ช่องนะ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้มาเจอกันมาไลฟ์สดพูดคุยกันแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับเสื้อช่องโคตรแอ็คนะครับ The Daily Duo The Art Shota นะครับก็เปิดให้ Pre-order ถึงวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมเท่านั้นอีกสามวันสุดท้ายแล้วนะครับมีไซส์เสื้อทั้งไซส์เด็กไซส์ผู้ใหญ่มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ก่อนเลยมากันที่ แอดไลน์ แอท โคตรแอ็ค ดอท ช็อป นะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code นะครับวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ